สวัสดีครับ ช่อง PTW World นะครับ วันนี้ได้เวลาแล้วเราจะมาแกะตัวอย่างกันนะครับว่า A Knight of the Seven Kingdom นะครับซีรีส์เรื่องล่าสุดนะครับของจักรวาล Game of Thrones ที่กำลังจะ on air ในเดือนมกราคมนี้นะครับ ตัวอย่างที่ หนึ่ง มาแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่า แต่ละซีนแต่ละฉากนี้คือยังไงนะครับ มันอาจจะมี spoil เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าคือในตัวอย่างนี้ก็ดำเนินเนื้อเรื่องไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นตอนสั้นๆนะครับ ไม่ได้ยาวมาก เพราะฉะนั้นมันจะมีแค่ หก อี พี นะฮะ ก็เลยจะมีตัวอย่างแค่ประมาณนี้แหละ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง PTW World ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวเลย แล้วก็ถ้าน้องๆสนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็ ยี่สิบ บาท มีคลิปพิเศษให้ชมกันนะครับ แล้วก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง PTW World ได้ก่อนใครเลยนะครับ หรือจะสนับสนุนโดยสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ มาท่องจักรวาล Game of Thrones ไปพร้อมกันกับช่อง PTW World ครับ ซีนแรกเลยนะครับ ก็ตรงตามหนังสือเป๊ะเลยนะครับ Duncan the Tall นะครับ พระเอกของเรานะครับ ดันแคนดัง พี่ตั้มจะเรียกว่าดังนี่นะฮะ ดังนี่นะครับ ก็กำลังขุดหลุมฝังศพอาจารย์ของเขา ชื่อว่าเซอร์อลันแห่งเพนิทรีนะครับ เขาตายลงไปนะครับ ในฉากนี้จะเห็นน้องม้าสามตัวนะครับ ชื่อว่าเจ้าเชสนัท เจ้าทันเดอร์นะครับ แล้วก็เจ้าสวีทฟุตนะครับ สามตัวนี้จะเป็นม้าที่ร่วมเดินทางไปกับดังนั่นเอง เซอร์อลันออฟเพนทรีนี่นะครับ ก็เป็นอัศวินที่อายุประมาณ หกสิบ แล้วนะครับ เขาได้ตายลงไปนะครับ เขาเป็นอาจารย์ของดังนั่นเองนะครับ สอนทุกอย่างที่รู้ให้กับดังนะครับ การต่อสู้ทุกอาวุธเลยนะครับทำให้ดังค่อนข้างเก่งมากในการต่อสู้ อาจารย์ก็บอกดังว่าจะไปแอชฟอร์ดนะครับ แต่ว่าอาจารย์ก็ตายลงไปซะก่อน ดังก็เลยต้องเดินทางมาที่แอชฟอร์ดคนเดียวนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น หนึ่งร้อย ปีก่อน Game of Thrones นะครับ หลังจาก House of the Dragon เจ็ดสิบแปด ปีนะครับ เกิดขึ้นในสมัยกษัตริย์เดรอนทาร์แกเรียนที่สองครับ ซึ่งเป็นเหลนของราชินีเรเนล่าทาร์แกเรียนนั่นเองนะครับ ฉากที่ดังกำลังสวมเสื้อคลุมนี้นะครับ ก็จะเป็นฉากที่อยู่น่าจะช่วงท้ายๆนะครับของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ซีตัดกลับมาที่ดังกำลังคุยกับคนที่เลี้ยงม้าอยู่นี่นะฮะ เขาก็ถามดังว่ามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ดังก็ดูงงๆนะฮะ โล่ของดังนะครับ ดังสะพายโล่อยู่ โล่ที่มีตาสัญลักษณ์เป็นจอกเหล้าสีเงินติดปีกนะฮะ อันนั้นคือตาสัญลักษณ์ประจำตระกูลของเซอร์อลันเพนเนทรีนั่นเองนะครับ ถ้าเราเห็นในฉากจะมีธงสีส้มๆ ธงนั้นคือสัญลักษณ์ของตระกูลแอชฟอร์ดนะครับ จะเป็นบั้งสีขาวแล้วก็จะมีเป็นดวงอาทิตย์สีขาวบนพื้นธงสีส้มนั่นเองนะครับ ก็คือตอนนี้ดังอยู่ที่แอชฟอร์ดแล้วนั่นเองนะครับ ก็เตรียมมาประลองยุทธนะฮะ ฉากต่อมาเป็นฉากบทสนทนาของดังกับเอกนะครับเขาเจอกันเนาะ เขาก็ถามชื่อกันว่าท่านชื่ออะไรนะครับ ดังก็ตอบว่าข้าคือ ดังดันแคนเดอร์ทอลเอกก็ตอบว่าทำไมไม่เห็นคุ้นชื่อเลย ดังก็สวนกลับไปว่าเจ้าจะคุ้นชื่ออัศวินทุกคนในนี้ได้ยังไง ซึ่งเอกก็ตอบสวนกลับไปเลยว่าก็พอสมควรนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาก็เป็นเจ้าชายใช่ไหมเอกก็อยู่ในวังมา ก็รู้จักลอร์ดต่างๆที่มาเข้าเฝ้าเสด็จปู่นั่นเองใช่ไหมครับ ดังนี่จะยังไม่รู้นะครับว่าเอกเนี่ยเป็นเจ้าชายเอกอนทาร์แกเรียนนะครับ เอกก็ยื่นข้อเสนอให้กับดังว่าถ้าท่านพาข้าไปแอชฟอร์ดด้วยเนี่ย ข้าจะยินดีรับใช้ท่านนะฮะ ฉากต่อมาที่ว่าดังเนี่ยก็พยายามจะกำหนดให้เอกเนี่ยอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆนะครับอย่าเพ่นพ่านเพราะว่าเขายังไม่ไว้ใจเอกนะครับก็จะเดี๋ยวจะปล่อยหมามาล่าทีนี้เอกก็บอกว่าไหนละหมา ดังก็ตอบว่านี่ไงเสียงของหมานะครับเอกก็ตกใจก็เป็นซีนน่ารักน่ารักซีนหนึ่งนะฮะ ธงของเซรัตระกูลทาร์แกเรียนนะครับที่เป็นขบวนแห่มานี้นะครับ ก็เป็นของเจ้าชายเอเรียนทาร์แกเรียนนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเจ้าชายเอเรียนนะครับผมสั้นเลยนะตัดผมรองทรงเลย New ทาร์แกเรียนยุคนี้เลยนะครับ ก็มาปะทะกับดังแค่เจอหน้ากันก็เริ่มปะทะกันแล้วนะครับปะทะคารมกันนะครับ เหมือนว่าเจ้าชายเอเรียนทาร์แกเรียนเนี่ยนะครับ ก็เข้าใจผิดคิดว่าดังเนี่ยเป็นคนคอยดูแลม้าหรือเปล่าเจ้าชายเอเรียนนี่ก็ดูถูกดังนะว่าเป็นคนงานคนใช้มากกว่านะครับ ฉากมังกรนะครับดังก็ไปดูละครหุ่นเชิดนะครับที่เป็นมังกรเทียมนะครับมีผู้หญิงชื่อว่าแทนเซลนะครับแทนเซลนี่ก็จะเป็นคนที่ดังแอบชอบนักเชิดหุ่นกระบอกเชิดเรื่องราวเกี่ยวกับ การต่อสู้ระหว่างอัศวินกับมังกรนะครับ ฉากต่อมานะครับก็จะเป็นฉากที่ดังคุยกับ คนนี้ชื่อว่าพลัมเมอร์นะครับเขาเป็นผู้รับสมัครอัศวินเพื่อเข้าร่วมการประลองเป็นพ่อบ้านพลัมเมอร์นั่นเองนะฮะ ฉากการต่อสู้ขี่ม้านะครับถ้าเราสังเกตเห็นนะครับธงสัญลักษณ์ของตระกูลฮาร์ดิ้งนั่นเองนะครับไพ่ข้าวหลามตัดสีแดงนะฮะ เอกพูดประโยคหนึ่งกับดังนะครับว่า Why do you treat these royal lapdogs like they are your betters นะครับก็แปลว่า ทำไมคุณจะยังคงเป็นอัศวินรับใช้อยู่ล่ะทั้งๆที่คุณทำได้ดีกว่านี้ตั้งเยอะ ก็เหมือนว่าเอกก็อยากให้ดังนี่ก้าวกระโดดไปมากกว่านี้นั่นเองนะฮะ ฉากตอนกลางคืนนะครับที่สแตนด้านบนนะครับก็ค่อนข้างมืดก็น่าจะต้องเป็นที่นั่งของ วี ไอ พี ใช่ไหมฮะก็จะต้องเป็นลอร์ดตระกูลใหญ่ๆที่เราเห็นชัดเจนเลยก็คือ เจ้าชายเอเรียนทาร์แกเรียนนะครับอยู่ทางซ้ายสุดถัดจากเจ้าชายเอเรียนคิดว่าน่าจะเป็นลอร์ดแอชฟอร์ดแล้วถัดจากลอร์ดแอชฟอร์ดน่าจะเป็นเจ้าชายเบเลอร์ทาร์แกเรียนนะครับและอยู่ด้านในสุดนะครับคนนั้นน่าจะเป็นเจ้าชายเมคาทาร์แกเรียนครับ วี ไอ พี นั่นเองนะครับ มีคำพูดของอัศวินที่สัญลักษณ์เป็นรูปกวาง บอกว่า these men have a name ผู้ชายเหล่านี้มีชื่อ เขามีการฝึกฝน คนที่ประลองยุทธสองคนนี้นะครับ ที่เป็นเกราะสีแดงๆนี้นะฮะก็คือตระกูลฟอสเวย์นะครับสองคนนี้จะเป็นคนที่แก่กับคนที่หนุ่มเป็นญาติกันใบหนึ่งว่าเป็นคนที่มาคอยช่วยเหลือดังนั่นเองนะครับจะเห็นว่าดังก็คอยยืนมองเขาอยู่นะครับ ว่าเขากำลังฝึกซ้อมกันก็ดูว่าอัศวินแต่ละคนเนี่ยมีความเก่งกาจมากน้อยแค่ไหน ก่อนการที่เขาจะไปประลองยุทธนะฮะ ดังคุยกับ นี่ครับ คนนี้คือเป็นเซอร์ไลโอเนลบาราเทียนของ Storm End นะครับ คนนี้นักแสดงค่อนข้างยิ้มสวยเลยเนาะดูเป็นคนที่อารมณ์ดีนะครับฉายาของไลโอเนลบาราเทียนในซีรีส์นี้นะครับก็คือเป็นพายุหัวเราะนะครับเขาคุยกับดังว่า ดังบอกว่าผมมีทางเลือกอะไรไหม เขามาปรึกษากับ เซอร์ไลโอเนลบาราเทียนนะครับ เซอร์ไลโอเนลก็บอกว่าคุณไม่มีทางเลือกนะฮะเหมือนว่ายังไงก็เลือกไม่ได้นะครับ ฉากการมองดาวตกนะครับ แล้วเราก็ไปเห็นโล่นะครับ โล่ที่มีรูปสัญลักษณ์เป็นต้นไม้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นรูป ดาวตกใช่ไหมครับ อันเนี้ยจะเป็นโล่ ที่มีตราประจำตระกูลของดันแคนดังนี่แหละครับ จะเป็นโล่ใหม่ของเขาเลยนะฮะ คือทั้งสองคนนี้ก็ขอพรจากดาวตกนะครับ ดาวตกจะช่วยให้เขาโชคดีใช่ไหมครับ ก็เลยเอาดาวตกมาเป็นตราประจำตระกูลด้วยนะครับ ต้นเอมเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ดังกเองเนี่ยนอนอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนั้น ในระหว่างที่เขาเดินทางมาที่แอชฟอร์ดนะครับ โล่นี้ถูกเขียนโดยแทนเซลนะครับ แทนเซลเป็นคนที่วาดรูปโล่นี้ให้นะฮะนางเอกของเรื่องนะครับ โชคลางเนี่ยมีความสำคัญกับดังมากนะครับ เพราะว่า ฉากต่อมานี่ฮะ เขาจะต้องเข้าต่อสู้ครับ เจ้าชายเอเรียนไทเกเรียนนั่นเองมาอย่างโคตรเท่เลยนะครับ เกราะดำปึ๊ดเลยฮะ เจ้าชายเอเรียนไทเกเรียนเนี่ยเป็นตัวร้ายนะครับ เป็นตัวร้ายที่สุดในเรื่องนี้เลยแหละนะฮะ ก็จะเป็นคู่ต่อกรของดันแคนดังนี่แหละ ฉากก็จะเริ่มมืดๆขึ้นนะครับ นี่คือเป็นฉากการประลองน่าจะเป็น final episode เลยแหละนะครับ ที่ ดังจะต้องทำการต่อสู้กับเจ้าชาย ฉากต่อๆมาก็จะเป็นการรอการประลองนะครับ นี่ครับแถวของอัศวินทั้งเจ็ดนะครับ การต่อสู้เจ็ดต่อเจ็ดนั่นเองนะครับ ก็จะมีทีมของดัง แล้วก็ทีมของเจ้าชายเอเรียนนะครับ ก็จะปะทะกันนะครับ ส่วนรายชื่อของอัศวินที่อยู่ข้างดังเนี่ยเดี๋ยวพี่ตั้มยังไม่ยังไม่ขอพูดแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะไป spoil นะฮะ ก็ ดูคร่าวๆแล้วกันว่าใครเป็นใครนะครับ ดังก็จะต้องอยู่ตรงกลางแล้วเป็นพระเอกใช่ไหมครับ ก็ใส่ชุดเกราะกันมาทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ นี่ครับเจ้าชายเอเรียนก็ใส่หมวกที่แบบว่าดูน่ากลัวนะ เอเรียนเนี่ยเขาคิดว่าตัวเองเป็นมังกรที่มาสิงร่างมนุษย์อยู่นะครับ เขาเชื่อในตัวเองว่าเขามีความเก่งกาจดุจมังกรไทเกเรียนนั่นเองนะครับ ก็ดูบ้าๆหน่อยนะ ก็เลยบ้าเลือดไปนิดหนึ่งเอเรียนไทเกเรียนคนนี้นะฮะ ฉากของมังกรพ่นไฟนะครับแหมพอดูฉากนี้แล้วก็อดคิดถึงมังกรใน House of the Dragon ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ทำได้แค่เป็นหุ่นกระบอกแล้วก็เอาไฟมาจุดให้มังกรเผาปูดออกมานะครับ การต่อสู้กันตะลุมบอนนะฮะ การใช้อาวุธต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้เลยนะฮะ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วบทสรุปของดังกับเอกจะเป็นยังไงนะครับ สิบแปด มกราคม เอช บี โอ เนาะ นี่แหละครับคือคร่าวๆของตัวอย่างในตัวอย่างแรกครับของซีรีส์ A Knight of the Seven Kingdoms นะครับ คิดว่าน่าจะมีตัวอย่างใหม่มาอีกนะครับ น่าจะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวยังไงก็มารอติดตามชมกันอีกทีเนาะ งั้นวันนี้พี่ตั้มขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสมัครสมาชิกกดสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ ขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ